สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะ แล้วภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆ แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ามาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่ องค์นี้มาเป็นตลับอย่างนี้เลยจ้ะพี่ มาเป็นกล่องเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ มาเป็นกล่องเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ ตลับนี้ค่ะพี่ทั้งตลับนะคะ ทั้งตลับจ้ะพี่จ๋าเวลาเปิดเปิดอย่างนี้จ้ะ เวลาเปิดเปิดอย่างนี้ตลับนี้ด้านในจะมีมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีดหลวงพ่อเดิมมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทพอจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทพี่ได้ทั้งกล่องได้ทั้งมีดจ้ะ ได้ทั้งกล่องได้ทั้งมีดให้ดูมีดก่อน ให้ดูมีดก่อน เนี่ยจ้ะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามภาพนะคะ ส่วนตัวหนูเองหนูก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะ อ่ากล่องนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นกล่องไม้หลวงพ่อเดิมและมีมีดอยู่ข้างในแบบนี้นะจ๊ะ พี่จะได้ไปเป็นชุดแบบนี้จ้ะ เนี่ยหนูจะใส่ให้เป็นแบบนี้จ้ะ เพราะหนูเองก็ได้มาแบบนี้นะคะ พี่เป็นกล่องไม้หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะหนูเองก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากไม้เลยค่ะพี่แต่กล่องมีรอยจานหลวงพ่อเดิมเต็มเลยค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ จะมียันให้ด้วยจ้ะพี่ เวลาปิดก็ ดันไปอย่างนี้ค่ะ ตามภาพจ้ะ ตามภาพค่ะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็น มีดกล่องไม้หลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นสร้อย เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่เป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่สร้อยเส้นยาวนะคะ พี่เป็นสร้อยเส้นยาวนะคะ พี่ขาเป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่เส้นนี้นะคะ พี่ค่ะอ๋อขอโทษค่ะ เป็นปู่ยิ้มจ้ะพี่จ๋าขอโทษจ้ะพี่จ๋า ปู่เอี่ยม เป็นสร้อยเม็ดประคำปู่เอี่ยมจ้ะพี่ เนี่ยค่ะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นสร้อยประกำเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เม็ดดำๆเก่าๆอย่างนี้นะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพ่อพิษจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะ พี่มาแต่ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้ละค่ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าเขาทำมาจากไม้อะไรนะคะพี่ส่วนตัวแม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอาพระบูชาค่ะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะขนาดตั้งหน้ารถก็สวยนะคะพี่หรือจะตั้งที่บ้านบนโต๊ะทำงานบนหิ้งพระแล้วแต่คุณลูกค้าค่ะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดแปดร้อยบาทจ้ะพี่ขอโทษจ้ะหลวงพ่อเงินพระบูชานี้นะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะนะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หลวงพ่อเงินจ้ะ เนี่ยค่ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่ถักเชือกเก่าๆเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะ เป็นของหลวงพ่อกวย นะคะเป็นมีเหมือนคล้ายๆสีผึ้งข้างในค่ะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นตลับกลมๆนะมีฝาเปิดอย่างนี้ค่ะพี่นะคะด้านในก็เป็นสีผึ้งแห้งๆน่าจะเป็นสีผึ้งแห้งๆแล้วมั้งคะพี่นะคะตามภาพค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นตลับเล็กๆอย่างนี้น่ารักมากเลยค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะเป็นสายคาดเอวจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพเลยนะคะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นสิงห์ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สิงตัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ ท้าวเวสนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนจ้ะด้านหลังจะเป็นอะไรเนี่ยหนูก็ไม่รู้เหมือนพระหันข้างค่ะพี่เหมือนหันข้างแล้วก็จะมีบาท เหมือนท่านกำลังหันไปข้างแล้วเหมือนจะมีบาทหกร้อยบาทพอจ้ะ ข้างหน้าเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่แต่ด้านหลังหนูไม่ทราบว่าพระอะไรจ้ะพี่นะคะเหมือนท่านหันไปข้างๆแล้วก็เอามือจกบาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ดูจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่มีตะกรุดด้วยมีผ้าสีเหลือง แล้วก็เม็ดกลมๆไม่รู้อะไรสีขาวค่ะพี่ปู่ดูนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆจ้ะพี่สมเด็จนี้เหมือนมี เศษเล็กๆทองๆค่ะพี่เนี่ย เหมือนมีเศษเล็กๆทองๆอยู่ใน เนี่ยในองค์เนี้ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ แต่หนูไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรนะคะพี่นะคะถ้าเกิดสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะจ๊ะพี่ เป็นสมเด็จเหมือนมีเศษทองทองอยู่ข้างในค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่องค์ดำจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะองค์สีดำนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นปิดตาฝังตะกรุดสามดอกจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆตามภาพเลยนะคะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่มองยากนิดนึงนะคะเพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะเป็นเหรียญพระพุทธเก่าๆนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยอ่านก่อนด้านหลังเขียนไหม หลวงปู่มั่ง หลวงปู่มั่งจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่มั่งนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ซุ้มกอนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อกันค่ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะจ๊ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเหรียญกลมค่ะพี่ด้านหน้าเป็นปลาด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อจงค่ะห้าร้อยบาทจ้ะ มีปลาสองตัวด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อจงจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ศรีวัดขอโทษค่ะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวง ไม่แน่ใจว่าปู่ดูหรือเปล่าพ่อเงินไหม ไม่ทราบค่ะพี่ไม่ทราบ ไม่รู้เขียนว่าอะไรค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่ รูจะมีห่วงอยู่ค่ะไอห่วงจะมีรูค่ะพี่นะคะ ถ้าจะผิดบอกว่าห่วงที่มีรูนะคะพี่ไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้หลวงพ่อโบยจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบยจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่า เป็นหลวงปู่เผือกหรือเปล่า วัดกิ่งแก้วใช่ค่ะ เป็นเหรียญปู่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้นะคะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญฉลุปู่เอี่ยมขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่หนูได้มาแบบนี้เลยนะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่ปิดตาพ่อทับวัดอนงด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ มาในเรื่องพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ